สวัสดีครับ วันนี้พาทุกๆท่านนะครับ มาที่ศูนย์ดูแลผู้สูงอายุบ้านลุงสนิทที่ก่อสร้างแห่งใหม่นะครับ วันนี้นะครับมีผู้ที่ใจบุญมาร่วมทำบุญ ในการเลี้ยงอาหารคุณตาคุณยายที่ศูนย์ดูแลผู้สูงอายุบ้านลุงสนิทนะครับ นี่คือส่วนของผู้ใจบุญที่มาทำบุญในวันนี้นะครับ นอกจากจะมาทำบุญแล้วครับ ท่านยังได้นำสิ่งของที่จำเป็นมามอบให้กับศูนย์ดูแลผู้สูงอายุบ้านลุงสนิทพร้อมทั้งมอบทุนทรัพย์ช่วยเหลือคุณตาคุณยายที่อยู่ที่ศูนย์ดูแลผู้สูงอายุบ้านลุงสนิทแห่งนี้นะครับ นี่คือผู้ใจบุญทุกๆท่านนะครับ ครับ อันนี้เป็นคุณตาคุณยายที่ย้ายมาจากอาคารเก่านะครับ เป็น ที่ก่อสร้างแห่งใหม่ ซึ่งตอนนี้ใกล้จะเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ก็ยังขาดทุนทรัพย์จำนวนมากอยู่ครับ ก็อยากให้ทุกๆท่านช่วยกันนะครับ ในการที่จะระดมทุนช่วยการก่อสร้างให้คุณตาคุณยายเป็นสถานที่แห่งใหม่ได้มีที่อยู่ที่พักอาศัยกันนะครับ ครับผม อยากจะให้คุณพี่ครับ เชิญชวนผู้ใจบุญมาทำบุญด้วยนะครับผมเชิญครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆและพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนนะครับ มีผู้สูงอายุที่ยังต้องการความช่วยเหลืออีกเป็นจำนวนมากเลยนะครับ อยากจะให้พี่ๆน้องๆแล้วก็เพื่อนๆทุกคน มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคสมทบทุนให้กับมูลนิธิบ้านคุณลุงสนิทนะครับผมเพื่อที่จะได้นำค่าใช้จ่ายมา เลี้ยงอาหารแล้วก็ค่าใช้จ่ายเรื่องหลายอย่างที่ผมอ่านในรายละเอียดดูนะครับ เดือนหนึ่งค่าใช้จ่ายตกประมาณถึง 200,000 กว่าบาทน่าตกใจมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็อยากเชิญชวนให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ มาร่วมกันนะครับผมขอบคุณมากครับ
ครับขอบพระคุณครับ นั่นคือส่วนของผู้ใจบุญที่มาทำบุญในวันนี้นะครับและขอเชิญชวนคุณตาคุณยาย ทุกๆท่านนะครับที่ <coughs> นะครับอยากจะเดินทางมาเยี่ยมนะครับ หรือว่าแขกผู้ใจบุญทุกๆท่านอยากเดินทางมาเยี่ยมก็สามารถเข้ามาได้ทุกเวลาครับ หรือว่าท่านจะติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร 0895467638 เบอร์ของคุณลุงสนิทอาสนะครับ ขอกราบขอบพระคุณครับ